นี่ แต่ว่า มีพุทธพจน์บทหนึ่งท่านบอกว่าจงพอใจในสิ่งที่ตัวมี แปลว่าอะไรนะ จงพอใจในสิ่งที่ตัวมี ท่านสอนทุกคนในโลกนะ เอ๊ะอะไรนะส่วนมากเราก็มันจะเข้าใจกันอยู่ ในระดับหนึ่ง เรามีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยว มันอย่าไปหวังก๋วยจั๊บ หรือมีเสื้อมีผ้าแค่นี้ มีรถลาแค่นี้ มีแค่รถสลอยแล้วก็พึงพอใจ ขนาดนี้ อย่าเพิ่งไปยินดีกับเครื่องบินเจ็ตอะไรต่างๆนะ ส่วนมากก็มักจะเข้าใจในระดับตรงนี้นะจ๊ะ ว่าเรามีแค่ไหนเนี่ยเพื่อจะได้ไม่ต้องทะยานอยาก เนี่ยมักจะถ่ายทอดกันมาอย่างนี้นะ แต่ครูไม่ใหญ่ว่าน่าจะมีอีกจุดหนึ่งที่ เรามองข้ามไปเด้อ ว่าจงพอใจในสิ่งที่ตัวมี คำนี้ลึกซึ้งนะ สำคัญว่าตัวเรามีอะไรที่เป็นที่น่าพึงพอใจ นี่จ้ะ ตัวเราน่ะมีอะไรไหม ก็ท่านพูดกับตัวเราน่ะใช่ไหมจ๊ะ แว่นตาปากกานาฬิกาแหวนเพชรเสื้อผ้าหรืออะไร นี่นะจ๊ะ ตัวเนี่ยเรามีอะไรที่น่าพึงพอใจไหม นี่จ้ะ เพราะตรงนี้แล้วก็มันเหมือนเอาขันครอบความรู้ทีเดียวนะ นี่เพราะฉะนั้นต้องมีคนมาเปิดขัน ให้มันหงายขึ้นนะ เนี่ยคือพระเดชพระคุณหลวงปู่นี่แหละ ท่านเปิด ตรงนี้ ทำให้เราเข้าใจว่า ตัวเรามีอะไรที่น่าภาคภูมิใจจนถึงในระดับเราพึงพอใจแล้วไม่ต้องไปแสวงหาสิ่งอื่น เพราะว่าความพึงพอใจไม่มีอยู่ในสิ่งอื่น เมื่อเราไปหาในสิ่งที่ไม่มีมันก็
ไม่
ไม่มีเจอไหม
ไม่
ไม่เจอเห็นไหมเมื่อไม่เจอพอได้มาพักเดียวก็เบื่อ นี่ไง พอเบื่อแล้วก็เอาใหม่ นี่เห็นไหม นี่ ฉันเลิฟเธออย่างนี้นะสิ่งของมั่งอะไรนี่นะพักเดียวก็เอาไว้ก่อน ใหม่แสดงว่าสิ่งที่หามาเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีความพึงพอใจอยู่ในนั้น ก็จะต้องหากันไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเพราะที่เบื่อเบื่ออย่างนี้เนี่ยไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ จนตายเนี่ย ตายฟรีเนี่ยไอ้ตายฟรีก็ยังโอเคนะ แต่ว่า มันมีแถมเนี่ย เพราะว่าการที่จะไปหาอะไรมาให้ได้โดยคิดว่าสิ่งนี้เป็นน่าพึงพอใจ มันมีปัญหาและแรงกดดันรวมทั้งวิบากกรรมด้วย มันไม่ใช่ได้มาง่ายๆเนี่ยได้มาแล้วก็มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ พักเดียวก็เบื่อนี่นะ ก็ต้องมีวิบากกรรมติดไปข้ามชาติอีกนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ก็ไม่น่าจะหมายถึงสิ่งนอกตัว เรามามองดูพระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ย ท่านก็มีอาหารวันละมื้อ นี่นะจ๊ะ เดินบิณฑบาต มีบริขารแค่8อย่างเงี้ย แต่ท่านปลีกวิเวกไปอยู่ตามป่าเขาห้วยหนองคลองบึงตามลำพัง อย่างมีความสุขมีความพึงพอใจ เพราะว่า ท่านตัวท่านมีท่านรู้จักว่าตัวท่านมีสิ่งที่น่าพึงพอใจแต่มันอยู่ในตัว นี่นะทีนี้ไอ้ความลับเนี่ยมันถูกบดบังเพราะพญามาร แต่มาถูกเปิดเผยเพราะผู้ปราบมาร นี่นะพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็เปิดว่า สิ่งที่น่าพึงพอใจนั้นมันมีอยู่ แล้วใครมีแล้วจะมีปิติภาคภูมิใจพึงพอใจไม่มีเบื่อเลยนี่นะนี่ไงต้องมองเข้าไปข้างใน แล้วก็จะพบสิ่งที่โอ้ น่าปิติใจน่าพึงพอใจ โอ้เรามีสมบัติตั้งเยอะเลยนะ จะขยายใหญ่แค่ไหนก็ได้ และใสใสกว่าเพชรอีก เพชรว่าใสแล้วขยายไม่ออก เท่าไหนก็เท่านั้นแต่จะขยายก็ต้องไปซื้อมาใหม่ นี่นะ แล้วมันอันตรายด้วยเนี่ยโอ้โหมาก็ต้องปกปักรักษาแต่นี่เพชรในตัวเนี่ย ในกลางท้องเนี่ยโตเอาโตเอายังก็ได้รับปุ๋ยดีเงี้ยเนี่ยมันเจริญเติบโตแล้วสดใสสดใส โอ้แล้วก็ยังมีสิ่งที่น่าพึงพอใจอีกเยอะๆที่ซ้อนๆกันอยู่เรียกว่าเหมือนเราเปิดเถาเป็นโตเป็นชั้นๆชั้นบนว่าอร่อยแล้ว มีความพึงพอใจแล้วเปิดอีกเถาหนึ่งโอ้ ชั้นนี้น่าพึงพอใจน่าเข้าไปอีก เปิดก็ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเหมือนเถาเป็นโตนี่ข้างในเหมือนกายในกายเปิดแล้วเปิดแล้ว พอมีอย่างนี้เข้าไปอยู่ที่ไหนก็ มีความรู้สึกเรามีความพึงพอใจความรู้สึกว่าเราลำบากอดอยากยากจนไม่มีแม้แต่ท่านมหาทุกตะ ดูสิว่าภายนอก ท่านไม่มีอะไรเลยแต่ท่านมีสิ่งที่ท่านพึงพอใจและภาคภูมิใจในระดับที่ไล่พระอินทร์ได้ ชาวสวรรค์นะพระราชาแห่งสวรรค์ ไปได้ พระเจ้าผู้ที่เปิดเผยให้เราเข้าใจว่าจงพอใจในสิ่งที่ตัวมีนั้น ได้ลึกซึ้งว่าเรามีสิ่งที่น่าพึงพอใจอยู่ในตัว คือพระเดชคุณหลวงปู่ นี่นะจ๊ะ นี่พระผู้ปราบมาร เหมือนเปิดของคว่ำให้ง่ายขึ้นครูไม่ใหญ่แค่นำมาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นแหละนี่นะจ๊ะ